สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์งานมาตรา 40 แนะนำเกี่ยวกับการเข้าบันทึกโดยรหัสเครือข่ายงานมาตรา 40 ซึ่งกระบวนการขั้นตอนเข้าไปใช้งานไม่ยากเลย นะครับ เราจะเริ่มเข้าไปพร้อมๆกันครับ ระบบ โดยการ สแกน QR code เข้าไป ครับ หรือว่า จะพิมพ์ตามเว็บไซต์ด้วยก็ได้ แต่แนะนำให้สแกน QR code ที่แจกไปนะครับ พอสแกนเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอกับหน้า การทำงานนะครับ มาดูกัน พอสแกน QR code เข้าไปปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องใส่ user password นะครับ user password มาจากไหน มาจากหมายเลขของเราเองที่ หมายเลขสมาชิก ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจาก ได้ทำการเข้า user password เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการที่จะ บันทึก ผู้ประกันตน มาตรา 40 ที่รายใหม่ที่ ได้ทำการสมัครไว้กับเราครับ ก็กรอกให้ครบถ้วนนะครับ ใช้เลขที่บัตรประชาชนด้านหน้าใส่เข้าไป เลขที่บัตรประชาชนด้านหลัง ครับ ใส่ครบถ้วน แล้วก็กรอกที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ทางเลือก นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ กด ตกลงเลยครับ แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ก็แสดงว่าบันทึกสำเร็จแล้ว1ราย บันทึกเสร็จแล้ว นะครับ สามารถไปชำระเงินได้ที่เซเว่นได้ทันที อันนี้คือระบบมันจะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลในกรมเลย เราบันทึกตรงนี้ อันนี้เป็นฐานข้อมูลเราได้1รายละ ก็เป็นอันจบสิ้นในส่วนของการบันทึกภายใต้รหัสเครือข่ายครับผม ก็ เดี๋ยวเปิดย้อนดูไปได้เรื่อยๆนะครับ